สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรีโนเวทบ้านเป็นบ้านของพี่เองนะคะ รีโนเวทบ้านไม้เก่าอายุ 40 ปีนะคะ เป็นบ้านของพ่อกับแม่นะคะ จะทำเป็นแบบ ที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะทำเป็นชั้นครึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านก่อนทำนะคะ เป็นภาพบ้านก่อนทำเป็นบ้านไม้เก่าอายุ 40 ปีนะคะ ข้างล่างเป็นปูน เราก็จะทำการรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ ทำใหม่หมดเลย นี่เป็นบริเวณบ้านนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแบบบ้านนะคะ ที่เราจะทำการรีโนเวทนะคะ พี่ก็ได้จ้างวิศวกรออกแบบให้นะคะ ค่าเขียนแบบนะคะ 5,000 บาทนะคะ ได้ทั้งแบบที่เป็นแบบก่อสร้างนะคะ แล้วก็เป็นแบบ 3D ด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าออกมาก็จะเป็นตามแบบหรือเปล่า จะสวยไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ทีมงานช่างก็ได้ เข้าทำงานแล้วนะคะ ได้เริ่มงานแล้ว วันนี้วันแรกนะคะ เข้ามาก็ทำการรื้อชั้น2ก่อนเลยนะคะ จากนั้นช่างเขาก็จะทำการใส่ไม้ตรวจเช็คไม้นะคะ ว่ามีปลวกมีอะไรหรือเปล่านะคะ เราก็ดูอยู่ห่างๆนะคะ ใช้เวลารื้อครึ่งวันนะคะ ช่าง5คนก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นไม้เก่านะคะ ไม้จากบ้านเก่าที่รื้อออกมา ก็จะให้ช่างเขาใช้ไม้เดิมให้มากที่สุดนะคะ ทำชั้นบน นี้ใช้เวลาครึ่งวัน ก็รื้อด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้รื้อ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน อันนี้เราจ้างเหมาค่าแรงนะคะ จ้างเหมาค่าแรง ทำชั้นบน ทำห้องครัว แล้วก็ทำ ห้องทำงาน นี่เป็นด้านในตัวบ้านนะคะ นี่เป็นไม้ที่รื้อออกมาให้ช่างเตรียมไว้ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นไปชั้นบนนะคะ ชั้นบนจะทำเป็นห้องคล้ายๆห้องใต้หลังคา ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะกั้นเป็นห้องนอน ประตูหน้าต่างตรงนี้จะเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ประตูบ้านจะ ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะทุบ ทำใหม่นะคะ เอาหน้าต่างออกก่อทึบ แล้วตรงนี้ก็จะ ทุบใส่ประตูบานเลื่อนนะคะ นี่เป็นภาพก่อนทำนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็น EP 1 นะคะ เป็น EP แรกนะคะ ที่ช่างเข้ามาแล้วก็เข้ามาวันแรกด้วย เราจ้างช่างเหมาค่าแรงนะคะ 160,000 บาท นะคะ รวมระบบน้ำไฟ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาเหมือนในแบบหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ